มาเรื่องแล้วครับพี่น้อง ข่าวใหญ่ระดับประเทศพังพินาศ ล่าสุดมีคำสั่งสายฟ้าแลบ สั่งปิดตายธนาคารยักษ์ใหญ่ Prince Bank แบบถาวร ยังไม่พอครับ คอนโดหรู 5 โครงการมูลค่ามหาศาล โดนสั่งระงับการขายทันที เจ้าพ่อใหญ่อย่างเฉินจื้อ โดนยึดทรัพย์ไปกว่า 3 แสนล้านบาท นี่ไม่ใช่แค่บริษัทเจ๊งนะครับ แต่มันคือการถอดปลั๊กท่อนน้ำเลี้ยงหลักของรัฐบาลฮุนเซน เรียกว่างานนี้ฮุนเซนหมดตัวของจริง เบื้องลึกเบื้องหลังคืออะไร เดี๋ยวคลิปนี้สันติจะมาเล่าให้ฟังครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัดลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่า ข้อได้เหมาะคน 4 ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิต สร้างเสเมนอย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อ2นะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับ3นะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ 100% เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะ add ไลน์มาได้ที่ @kimpropertylive นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Property Expert Live ที่จะมาพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ ถ้าคุณรักอสังหาเราคือเพื่อนกัน พบกับผม สันติ เป็นพนักงานใหม่ของ Kim Property และเป็นลูกน้องอาจารย์ปุง ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาชวนคุยเรื่อง ฟองสบู่เลือดของเพื่อนบ้าน ที่แตกโปะจนสะเทือนไปทั้งแผ่นดินครับ พี่น้องครับจำชื่อ Prince Group ได้ไหมครับ กลุ่มทุนที่เคยโฆษณาว่ายิ่งใหญ่คับฟ้าในกัมพูชา สร้างตึก สร้างเมือง สร้างแบงก์ ใครๆก็บอกว่ากัมพูชากำลังจะรวยแซงไทย แต่ความจริงวันนี้มันเฉลยแล้วครับ ภาพความรวยเหล่านั้นมันคือฉากทัศน์ที่สร้างขึ้นจากเงินสกปรก ตอนนี้อาณาจักรแสนล้านกำลังล้มคลืนลงมาเหมือนโดมิโน ธนาคารปิด ตึกร้าง นายทุนโดนจับ คำถามคือ แล้วเศรษฐกิจกัมพูชาที่ผูกติดอยู่กับกลุ่มทุนนี้จะเป็นยังไงต่อไป และที่สำคัญฮุนเซนที่ใช้เงินจากกระเป๋าใบนี้มาตลอด จะเอาเงินที่ไหนมาเลี้ยงลูกน้อง เรื่องนี้กระทบความมั่นคงชายแดนไทยแน่นอนครับ เริ่มที่ข่าวช็อกก่อนเลยครับคำสั่งปิด Prince Bank นี่ไม่ใช่เรื่องเล่น ๆ นะครับ แบงก์นี้คือเส้นเลือดใหญ่ทางการเงินของกลุ่มทุนจีนในกัมพูชา มีสาขาทั่วประเทศ ตู้ ATM เพียบ อยู่ดีๆ รัฐบาลสั่งปิด ยึดใบอนุญาต ประชาชนที่ฝากเงินไว้ ร้องจากสิครับ เงินหายวับไปกับตา กดเงินไม่ได้ โอนเงินไม่ได้ สภาพตอนนี้หน้าธนาคาร Prince Bank คือโกลาหลครับ คนแห่ไปทวงเงินคืน แต่ธนาคารปิดประตูเงียบ ยังไม่จบแค่นั้นครับ ในฝั่งอสังหา Prince Real Estate โดนด้วยครับ คอนโดหรู 5 แห่งใจกลางพนมเปญและสีหนุวิว ที่เคยโฆษณาว่าจะหรูหราที่สุดในพนมเปญ ตอนนี้กลายเป็นตึกร้างทันทีครับ เครนก่อสร้างหยุดหมุน คนงานนับหมื่นชีวิตถูกลอยแพทันทีโดยไม่ได้รับค่าจ้าง ซัพพลายเออร์ที่ส่งปูนส่งเหล็กก็เบิกเงินไม่ได้ มันคือการล้มทั้งยืนของห่วงโซ่อุปทานภาคก่อสร้างกัมพูชาครับ ใครที่หวังจะเห็นตึกเสร็จ รอชาติหน้าตอนบ่ายๆได้เลยครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าแบงก์สีเขียวหรือสีม่วงบ้านเรา โดนสั่งปิดกระทันหัน อะไรจะเกิดขึ้น แต่ที่กัมพูชามันเกิดขึ้นแล้วครับ เพราะโครงสร้างเศรษฐกิจเขาเปราะบางมาก พึ่งพาแต่ทุนสีเทา พอทุนสีเทาล้ม ประเทศก็หน้าทิ่มดินทันทีครับ ต่างจากไทยเราที่มีแบงก์ชาติกำกับดูแลเข้มแข็ง แบงก์ไทยเราแข็งแกร่งติดอันดับโลก นี่แหละครับความต่างชั้นเลย บรรยากาศหน้าสาขา Prince Bank ตอนนี้ นรกแตกครับ ประชาชนกัมพูชาที่เอาเงินเก็บทั้งชีวิตมาฝาก เพราะหลงเชื่อดอกเบี้ยสูงๆ ตอนนี้มายืนร้องไห้ระงมทุบประตูแบงก์ตะโกนด่าทอเจ้าหน้าที่ ความเชื่อมั่นในระบบสถาบันการเงินของกัมพูชา พังพินาศเป็นศูนย์ครับ คนเริ่มแห่ไปถอนเงินจากแบงก์อื่นด้วย เพราะกลัวจะโดนเหมือนกัน นี่คือจุดเริ่มต้นของ Bank Run หรือคนแห่ถอนเงินที่จะลามไปทั่วประเทศครับ
ทำไมถึงต้องปิด ทำไมต้องยึด ไม่ใช่เพราะฮุนเซนอยากปราบโกงหรอกครับ แต่เพราะอเมริกาเขาเอาจริง ข้อมูลจากหน่วยงานปราบปรามอาชญากรรมทางการเงินของสหรัฐ เขาแฉหมดเปลือกครับ ว่า Prince Group คือฉากหน้าขององค์กรอาชญากรรมข้ามชาติ เบื้องหลังตึกสวยๆ คือแก๊งคอลเซ็นเตอร์ครับ เบื้องหลังแบงค์หรูๆ คือเครื่องซักผ้าขนาดมหึมา เขาใช้แบงค์นี้ฟอกเงินจากธุรกิจสีเทา ค้ายา พนันออนไลน์ และที่พีคคือการฟอกเงินผ่านบิตคอยน์มูลค่ากว่า 11,000 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 300,000 กว่าล้านบาท ตัวเลข 300,000 ล้านนี่เยอะขนาดไหน เยอะกว่างบประมาณแผ่นดินกัมพูชาทั้งปีอีกครับ เมื่อหลักฐานมันมัดตัวขนาดนี้ อเมริกาเขากดดันหนักครับ ถ้าคุณไม่จัดการเราจะคว่ำบาตรทั้งประเทศ ฮุนเซนเลยจำใจต้องเชือดเฉือนจื้อทิ้ง เพื่อรักษาชีวิตตัวเองไว้ แต่มันสายไปแล้วครับ เพราะเชื้อโรคมันกินเข้าไปถึงกระดูกดำแล้ว ถามว่าใครอนุญาตให้ตั้ง ใครปล่อยให้โตมาได้ขนาดนี้ ก็รัฐบาลฮุนเซนไงครับ มีรูปถ่ายคู่กัน ออกงานด้วยกัน ยกย่องให้เป็นที่ปรึกษารัฐบาล อุ้มชูโจรจนโจรตัวใหญ่คับเมือง สุดท้ายพอโจรโดนจับ เจ้าบ้านก็ซวยไปด้วย งานนี้ปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้ครับ ลึกๆ แล้วทำไมฮุนเซนต้องยอมหักแขนขวาตัวเอง เพราะอเมริกาขีดเส้นตายมาแล้วครับ ถ้ากัมพูชาไม่จัดการแหล่งฟอกเงินพวกนี้ สหรัฐจะตัดกัมพูชาออกจากระบบ SWIFT ถ้าโดนตัดอันนี้คือกัมพูชาจะกลายเป็นเกาหลีเหนือทันทีครับ โอนเงินออกไม่ได้ นำเข้าไม่ได้ ตายสนิท ฮุนเซนเลยต้องยอมกลืนเลือด สั่งเชือดเฉินจื้อเพื่อรักษาชีวิตรอดของระบอบตัวเองไว้ครับ วิเคราะห์ผลกระทบทางการเมืองครับ เฉินจื้อไปแล้ว เงินก็ไปแล้ว คนนี้คือกระเป๋าตังค์ส่วนตัวของฮุนเซนครับ เงินเดือนทหาร เบี้ยเลี้ยงตำรวจ เงินอัดฉีดข้าราชการมาจากกระเป๋านี้ทั้งนั้น พอโดนยึดทรัพย์300,000ล้าน ฮุนเซนกระเป๋าฉีกทันที แล้วจะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายเงินเดือนทหารที่ค้างอยู่ จะเอาเงินที่ไหนมาแจกชาวบ้านเวลาหาเสียง ในระบอบเผด็จการความจงรักภักดีมันซื้อด้วยเงินครับ เมื่อท่อน้ำเลี้ยงขาด ความภักดีก็ระเหย เตรียมดูปรากฏการณ์งูกินหางกันเองได้เลยครับ นายพลเริ่มไม่พอใจ ข้าราชการเริ่มกระด้างกระเดื่อง เพราะไม่มีเงินไม่มีการทำงานครับ ผลกระทบลูกโซ่ที่น่ากลัวคือค่าเงินเรียวครับ พอแบงก์ล้ม คนก็เทขายเงินเรียวกัมพูชาทิ้ง ไปถือดอลลาร์สหรัฐหรือทองคำแทนทำให้ค่าเงินเรียวดิ่งเหว ข้าวของแพงขึ้นตันตาเห็น อัตราเงินเฟ้อพุ่งกระฉูด ชาวบ้านที่จนอยู่แล้ว ยิ่งจนลงไปอีก นี่คือภาษีบาปที่ประชาชนต้องจ่ายให้กับความโลภของผู้นำที่ไปคบค้าสมาคมกับโจรครับ
นี่คือจุดจบของโมเดลเศรษฐกิจแบบขายชาติกินครับ คือเปิดประเทศให้มาเฟียเข้ามาทำมาหากิน แล้วเก็บส่วยเลี้ยงอำนาจตัวเอง มันดูเหมือนรวยเร็วครับ แต่มันไม่ยั่งยืน พอนายทุนล้ม ผู้นำก็ล้มตาม มันเป็นสัจธรรมครับ วิเคราะห์บทสรุป ตึกสูงระฟ้าในพนมเปญที่เคยคุยโวว่าทันสมัย ตอนนี้จะกลายเป็นหลักฐานประจานความโลภของผู้นำครับ เป็นอนุสาวรีย์แห่งความล้มเหลว การสร้างชาติด้วยเงินโจร มันไม่ยั่งยืนครับ มันพังครืนในวันเดียวแบบนี้แหละครับ เทียบกับไทยเรา เราโตช้ากว่าบ้าง แต่เราโตด้วยฐานรากที่แข็งแรง เรามีภาคการผลิตจริง มีการท่องเที่ยวจริง ไม่ใช่เศรษฐกิจฟองสบู่ ใครที่ยังถือเงินเรียว หรือมีสินทรัพย์ในกัมพูชา ตัวใครตัวมันครับ รีบถอนออกมาให้ไวที่สุด ก่อนที่มันจะมีค่าเท่ากับกระดาษชำระ หันมาดูบ้านเราครับทำไมแบงก์ไทยถึงมั่นคง เพราะเรามีธนาคารแห่งประเทศไทยที่เข้มงวดมาก เรามีกฎ LTV คุมฟองสบู่ เรามีการตรวจสอบที่มาของเงินทุน อย่างละเอียด ทุนสีเทาจะมาเปิดแบงก์ในไทย ฝันไปเถอะครับ นี่คือเหตุผลที่นักลงทุนทั่วโลก เชื่อมั่นในไทยมากกว่ากัมพูชาแบบเทียบกันไม่ติด เราคือ Wall Street ของอาเซียน ในขณะที่เขาแค่เป็นบ่อนวิ่งที่รอวันโดนทลายครับสำหรับคนไทยข่าวนี้คือเครื่องเตือนใจครับ ว่าเราโชคดีแค่ไหนที่บ้านเรามีระบบตรวจสอบ มีสื่อมวลชนที่คอยกระทุ้ง และมีภาคประชาชนที่แข็งแกร่ง อย่าให้ทุนสีเทาพวกนี้เข้ามาแทรกซึมในบ้านเราเด็ดขาดครับ สุดท้ายนี้ความมั่งคั่งที่แท้จริงต้องมาจากสัมมาอาชีพครับ ไม่ใช่มาจากมิจฉาชีพ ไทยเราเดินมาถูกทางแล้ว รักษาความดีนี้ไว้ครับ ขอบคุณครับ สรุป 4 ประเด็นสำคัญครับ 1. สั่งปิดตาย Prince Bank และคอนโดหรู 5 แห่ง โดนสั่งปิดถาวร สะท้อนความล่มสลายของกลุ่มทุน 2. ฟอกเงินแสนล้าน สหรัฐแฉ Prince Group ฟอกเงินบิตคอยน์กว่า 3 แสนล้านบาท จากธุรกิจสีเทา 3. ฮุนเซนถังแตก การยึดทรัพย์เฉินจื้อทำให้ฮุนเซนขาดสภาพคล่องทางการเมืองอย่างหนัก 4. เตือนภัย เศรษฐกิจกัมพูชากำลังดิ่งเหว ใครมีทรัพย์สินควรรีบถอนตัวทันที ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดติดตาม ส่วนใครสนใจเรียนลงทุนอสังหา แอดมาที่ Line @KimPropertyLife ใครมาจากคลิปนี้แคปหน้าจอตอนนี้ให้แอดมิน แล้วขอส่วนลดพิเศษได้เลย สุดท้ายนี้ขอจากไปด้วยคำว่า ถือได้นานกว่าก็รวยก่อน สวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่า ข้อได้เหมาะคน 4 ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิต สร้าง statement อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อ2นะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับ3นะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ 100% เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะแอดไลน์มาได้ที่ @kimpropertylife นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ